อ่ะก็อันนี้เข้ามาเรียบร้อย สั่งเสร็จปุ๊บก็จะได้ใบแจ้งเตือนมา วันนี้อาจจะได้มุมน้อยนิดนึง เพราะว่าขึ้นไปชั้นสองไม่ได้ เขาบอกว่ามีถ่ายละคร เออ แล้วเมื่อกี้ถามพนักงานเขาพี่เขาบอกว่า พี่เขาบอกว่าอันเนี้ยถือว่าน้อยแล้วนะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์อะเยอะกว่านี้อีก ก็คิดว่าถ้าใครอยากมาก็มาวันธรรมดาดีกว่า ถ้าเป็นไปได้อะนะ แล้วก็ช่วงที่เขาบอกเยอะก็คือช่วงเย็นอะช่วงแบบเนี่ยแหละประมาณที่เรามาเนี่ยสี่ห้าโมงเนี่ยเยอะแล้ว แต่อันนี้เขาบอกว่ายังน้อยน้อยกว่าทุกทีนะ ก็เออ นั่นแหละ เป็นร้านที่ แปลกเหมือนกัน ไอ้เหี้ยนี่น้อยแต่แบบแทบจะเต็มร้านละ ก็พนักงานน่ารัก
ไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
<laughs> ไม่รู้วกไอ้เหี้ยพี่ที่อยู่ข้างหน้าน่ารักมากเลย very good ก็พนักงานที่เป็นผู้ชายก็หน้าตาดีนะ ส่วนใหญ่หล่อ ผู้หญิงก็สวย เอ่อว่างๆก็แวะมาเตาะพนักงานที่นี่กันได้นะ <laughs> เออ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเราจะไปพูดไอ้อันนี้ที่หลัง แล้วเดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปก่อน แล้วก็คนมันเยอะกลัววุ่นวายก็อยากรีบรีบถ่ายรูปมากกว่า ก็เดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปกัน ว่าแต่ละมุมเป็นยังไง แล้วก็ถ่ายประมาณไหน ไปดูกัน วันนี้อาจจะได้มุมน้อยน้อยนิดนึง อ่ะก็เดี๋ยวมาลองชิมน้ำกัน อันนี้เป็นอเมริกาโน่เย็นคั่วอ่อน
นี่อะไร
เป็นเมล็ดเอธิโอเปีย เขามีสามเมล็ดให้เลือก มีปกติของเขาเอธิโอเปีย แล้วก็โคลัมเบีย คั่วอ่อนบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาท เออ ก็ที่จริงมันจะตกละแก้วแก้วละร้อยสี่สิบ แต่อันนี้ของกูบวกเม็ดคั่วอ่อนก็เป็นร้อยหกสิบ เออ รวมทั้งหมดก็เป็นสามร้อยชิมดู โอ้โห
เหี้ย
โอ้โห เปรี้ยว เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวปิดอะ เปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ด เปรี้ยว เปรี้ยวขึ้นเลยอะไรนะ
คนยัง คนยังเผื่อนอนก้น
เหี้ยขนาดไม่คนยังเปรี้ยวขนาดนี้ คือก็รู้แหละ
เผื่อมันยังไม่กลมกล่อมไง
คือ คือก็รู้แหละว่าคั่วอ่อนมันก็ต้องเปรี้ยวอะ แต่อาทิตย์มันเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวสับ อือหือ กูบอกเลยนะ ใครง่วงๆอ่ะ โดนแก้วนี้ไปตื่นอ่ะ เหี้ยเย็นก็เย็น เปรี้ยวก็เปรี้ยว แล้วแต่กู
ตื่นเพราะกาแฟ
ตื่นเพราะ เพราะ เพราะแม่ปลุก
ไปต้องไปต่อยกัน
<laughs> เออ แต่ แต่กู happy นะ เพราะว่ากูชอบกาแฟเปรี้ยว แต่อันนี้แอบ แอบเปรี้ยวไปนิดนึง ส่วนนี้ของไอ้ฟุกเป็นอเมริกาโน่เย็นคั่วเข้ม ก็เดี๋ยวมาลองชิมดู ขม แล้วมีกลิ่นแบบกลิ่นหอมของความไม่ไหม้อ่ะเออไม่มันเรียกอะไรวะแบบเวลาอะไรเกรียมๆแล้วมันจะหอมอ่ะเออ feel feel นั้นอ่ะแต่อันนี้เป็นเกรียมกาแฟ ก็ หอมดีแต่รสชาติกูไม่ชอบอยู่แล้วเพราะว่ากูไม่ชอบกาแฟขมก็ รีวิวเครื่องดื่มเป็นประมาณนี้มันก็มีขนมขนมขนมอีกแต่ว่าเราไม่ได้สั่งมาเนอะเพราะว่าแบบ เรามาเน้นถ่ายรูปมากกว่าก็มาใช้แนวเป็น prop เดี๋ยวไป เช็คอินซะหน่อยเออไป เจอกันชู่ เชี่ยห้องน้ำแม่งเท่สัสแม่งเป็น กลไก เนี่ยเนี่ยเนี่ย เชี่ยโคตรเท่ ก็ มารีวิวห้องน้ำ โถ ฉี่เป็นแบบ เอ๊ะ อ่าเป็นแบบเซ็นเซอร์ แล้วก็ โถส้วม โอ้ที่ฉีดตัวแรงมาก ก็ห้องน้ำไฮโซ ห้องน้ำก็ดูไฮโซดีแถมมีแอร์ด้วย มาที่นี่ไม่ต้องกลัวร้อน ก๊อกน้ำเป็นแบบเซ็นเซอร์มีทิชชู่พร้อมครบ ถือว่าไปเรื่อย อ่ะโอเคก็หมดไปแล้วสำหรับ Davin
อืม
Coffee and Cafe แต่ว่าแต่ละมุมอ่ะจะไม่ได้อธิบายอะไรมากก็อ่ะต้องขอโทษด้วยเพราะว่า มีเวลาอธิบายน้อยเหลือเกินเพราะว่าคนแม่งพลุกพล่านมากแม่งพอจะถ่ายโล่งๆปุ๊บแม่งออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วออกมาอีกแล้วพอพอจะถ่ายโล่งๆมีรถขับผ่านบางทีแบบถ่ายอยู่เขาก็อยู่คนละมุมใช่ไหมไอเราก็อยู่คนละมุมแม่งก็เสือกเดินตัดกล้องกูซะงั้นอะเวลาแบบเราไปถ่ายคาเฟ่อันนี้สำหรับแบบแชร์ๆนะสำหรับคนที่แบบไปคาเฟ่เหมือนกันอะถ้าถ่ายอะแล้วเรายังไม่ได้อะก็ถอยให้คนอื่นถ่ายก่อนหรือไม่ก็ถ้าเห็นว่ามันซ้อนมุมกับคนอื่นอะก็ขยับนิดนึงหลบนิดนึงแบบเปลี่ยนมุมไปถ่ายอื่นก่อนไม่ใช่แบบกูยืนถ่ายเนี่ยแม่งมีมนุษย์ป้ามนุษย์ลุงอะแม่งมาเดินวนรอบ แบบกันหมดเลยเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแม่งโคตรแบบ เชี่ยแบบ
สภาพเพื่อนกู อยากถ่ายรูปมาก จะตะลุงที่ไหนก็ไม่รู้ อะไรกันก็ไม่รู้ ร้าน โอ้
ไอไอเราก็ถ่ายแบบคนอื่นถ่ายเราก็หลบให้แต่ไอนี่คือพอกูถ่ายไม่มีใครหลบให้กูเลยเดินตัดไปตัดมาแล้วมันมีไอกองละครใช่ไหม แบบที่วันนี้มันกองละครมาถ่าย แม่งใครก็ไม่รู้แม่งหน้าตาสวยๆหล่อๆมึงถ่ายกันไม่สนหาสนเหวอะไรกูเลยมึงอยากถ่ายตรงไหนก็ถ่ายอยากบังก็บังคือไอตัวแบบอะยังมีแบบขอโทษบ้างอะไรบ้างไงแต่ไอตัวตากล้องไม่สน อะไรเลยเอ้ยกูพูดได้บอกว่าไม่สนไม่สนหาสนเหวอะไรเลยก็แบบอยากถ่ายก็ถ่ายแบบอยากเดินบังก็บังไม่สนอะไรกูเลยแล้วแบบเอ้ามึง ไม่ให้เกียรติกูเลยอะขนาดมึงถ่ายกูยังหลบมุมมึงเลยกูมึงมาถ่ายตรงแถวมุมกูกูก็ขยับหนีให้อะไรแบบเนี้ยมันก็มันเรียกอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนก็จริงแต่แบบมันเรียกอะไรอยู่ในสังคมอ่ะมึงก็ควรต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันบ้างอ่ะไม่ใช่แบบมึงอยากถ่ายมึงก็เอาแต่ของตัวเองเลยอะไรแบบเนี้ยเออก็ฝากไว้ให้คิดสำหรับสายคาเฟ่เหมือนกันถ้าใครคิดเห็นแตกต่างกันก็แสดงความคิดเห็นกันได้แต่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่แล้วก็ร้านเปิดเพลงค่อนข้างเสียงดังนิดนึงคนเยอะเยอะมากก็คิดว่า ถ้าใครจะมาถ่ายรูปอ่ะมึงต้อง มีความสู้คนนิดนึงนะ มึงต้องพยายามนิดนึงเพราะว่ากว่าพวกกูจะได้รูปแบบที่พวกมึงเห็นแบบโล่งๆเนี่ยกูยืนรอแล้วรอเล่าบางทียืนปุ๊บไอ้เจกที่ไหนก็ไม่รู้เดินมาดูดบุหรี่ แล้วพอกูขยับเปลี่ยนมุมปุ๊บแม่งเดินออกกวนส้นตีนแล้วก็มีคนอื่นมาแย่งมุมกูอ่าเรียบร้อย
นี่คือแบบ ไม่ชอบส่วนตัวเลยอ่ะคนจีนแบบคือคนอยู่กันเยอะมากอ่ะแต่หยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดดูดแบบหน้าตาเฉยมากเลยอ่ะ
เออแล้วก็แบบไอโซนที่ที่ที่เขี่ยบุหรี่เขาก็มีให้นะก็ไม่
เออเขาก็มีให้แต่แต่ไม่แต่ก็มือนึงคีบบุหรี่แล้วมือนึงก็ถ่ายรูปแล้วก็เดินผุยผุยผุยอยู่ตรงนั้นอ่ะทั้งๆที่คนเขาก็อยู่กันเต็มไปหมดเลย
เออ ใช่แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็โยนทิ้งลงท่อประปาไอ้เหี้ยแล้วก็ตอนแรกกูถ่ายอยู่มียูทูบเบอร์สาวเหมือนกันเดินเจ้น
เออ
มาตัดหน้ากูคือตัดหน้าไม่ว่ามึงยืนแช่ตรงกูด้วยและตากล้องก็น่าจะเป็นผัวมันก็ยืนถ่ายแล้วข้างหลังก็เป็นกูทำไมมึงไม่เดินผ่านไปมึงถ่ายกูไปด้วยทำไม
อืม
กูก็ไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยก็นั่นแหละสู้คนนิดนึงนะมาร้านเนี้ยแต่แต่คือ ร้านนี้พนักงานดีอ่ะอันนี้ต้องยอมรับพนักงานดีกาแฟโอเคก็
บรรยากาศดีอะ
อ่ะบรรยากาศก็
ถ้าไม่ติดนับเรื่องว่าคนแม่งเยอะมาก
ใช่ แถมพนักงานก็น่ารัก
อืม
กูไม่อยากออกจากร้านเลย <laughs> อยากเตาะพนักงานต่อ
อืม
เออแล้วพนักงานสวยๆหล่อๆเยอะมากแล้วก็คนที่มาก็สวยๆหล่อๆเยอะมากก็สำหรับใครที่จะมาหา <laughs> กาแฟกิน
อืม
เออก็ นั่นแหละรวมรวมรวมทั้งหมดก็ไม่รู้ว่าจะชอบหรือไม่กับการที่เปลี่ยนมาเป็นแบบเน้นถ่ายรูปซะมากกว่าแบบมากกว่าพูดคุยก็ไม่รู้เออก็ยังไงก็ถ้าใครไม่ชอบก็ลองคอมเมนต์มาแต่ถ้าชอบก็ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
จบแล้วละมั้ง
sub ไม่ต้องกดไม่ต้องกดแชร์ก็ได้กูก็อายเขาเหมือนกันก็กด sub แล้วกันแล้วกดกระดิ่งเอาไว้ดูแบบเผื่อมีคาเฟ่ที่สนใจมาอีก
อืม
นั่นแหละ ไปละเจอกันโชคดีบ๊ายบาย ฮิว